ครับที่ประกอบการตัดสินใจนะครับ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ ตัวท็อปสุดนะครับ รถปี หกหนึ่ง นะครับ มาพร้อมล้อแม็กแท้นะครับ สตาร์ทมือนะครับ นี่ครับชุดสีสวยมาก สวยกิ๊บเลย เนี่ย นี่ครับ ตัวท็อปสุดนะครับ ภาษีหกสี่นี่ครับ รถปีหกหนึ่งนะ ภาษีหกสี่ ตัวท็อปสุดนะฮะ สตาร์ทมือ ขายในราคา สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับ อ่า ดูหน้าเครื่องนะครับ เป็นไงครับ แห้งสนิท ระบบไฟใช้ได้หมดนะ นี่ฮะ ดู ไม่ใช้ไปหมื่นเจ็ดนะครับ สตาร์ทมือ โอเค เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูครับ ระบบหัวฉีดทำงาน อ่า นี่ครับ สตาร์ทติดแล้ว เดินเบานิ่งๆเลย นี่นะครับ นี่ นี่รถสตาร์ทติดแล้วนะครับ สไตล์เวฟครับผม อ่า เพื่อนให้ดูเลย อ่า โอเคนะครับ รถอยู่บ้านถ้ำนะครับ ซอยสองทับสอง หมู่หนึ่งนะครับ อำเภอแม่สาย เบอร์เดิมครับ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สาม หก แปด เจ็ด สี่ ห้า นะครับ ราคา สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวถ่ายรูปไปดู